ศาสนาพุทธ คำสอนทั้งหมดอยู่ในนั้น ชีวิตทั้งหมดอยู่ในนั้นวงจรของชีวิตอยู่ในนั้น เป็นบทเพลงแห่งพระอรหันต์บทเพลงแห่งพระอริยเจ้า ทองเอาไปกอมลูกกอมหลานยามมันนอนกอมเจ้าของ บ่มีลูกมีหลานก็กอมเจ้าของ กล่อมจิตกล่อมใจกล่อมวิญญาณให้มันรุ่งโรจน์ชัชวาลด้วยคุณธรรมด้วยสติด้วยปัญญา อาตมาก็ยังกล่อมอยู่นะบางทีเขาว่าผีบ้านะ
เอาไม้กวาดยาวมาเนี่ย ผมวางไว้ลืมไปนั่นน่ะ
ย่างไปผู้เดียวร้องมันม่วน นึก ขึ้นมาเวลาใดมันก็อยากจะร้อง เหตุงปฏิจะสัมภูตาเหตุพังคานิรุชเล อาศัยเหตุจึงเกิดขึ้นได้ เมื่อเหตุนั้นแตกสลายก็ย่อมดับไป มันมีเหตุ มันมีเหตุจึงมีผลมันมีปัจจัย นอนกล่อมโลกกล่อมหลานก็ล่องกล่อมใส่ขมองน้อยๆมันเผื่อมันจะเติบโตมาเป็นอริยะบ้าง มันแห่งบ่ได้ยินเด็กน้อยเขาเหมือนในวิทยุทับ หัวทับก่อมันโทรทัศน์ทับ เฮาก็นอนกล่อมบทเพลงแห่งพระธรรม บทเพลงแห่งชีวิต ในนั้นน่ะเล่าไว้หมดเลยสัพเพสตามลิสันติมรณันตังหิชีวิตัง สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจะต้องตายนี่ยื่นเงื่อนไขของชีวิตขึ้นมาเลยนี่นะจะต้องตายนะ มันลืมหัน ลืมตายสันได้เด่นในเฮาเนี่ย สักขโยงโค้งบังไป หัวปักสักงุม คนโบราณเพิ่นเว้าให้ผู้เพิ่นหูจักศีลจักธรรมโอ้ยสักขโยงขย่านเต้นซึ่งมายืนอยู่ของเก่าหลานเอ้ยเพิ่นว่า เพิ่นเต้นโตนโยนไปเต้นสามศอกออกสามว่าสื่อ กระบองแหลกสร้าง บ่พื้น ฝันอย่างซั่นจังซี่ก็โยนใส่เพิ่นเต้น เป็นจังไดล่ะพอออกสางโยนใส่ฮะ <laughs> ตกพอออกสางคือเขา เนี่ย แล้วก็โยงขยันเต้นซึ่งมายืนตั้งเทียงบัดของทอค่ำหมากเมี่ยงสังจ่อหาบไว้ ของหนักสร้างถือได้ไปมาโดยง่ายคำแพงเอ้ย สังมาปากบ่พ้นเสียงจ่อบ่ได้ยิน ของหนักถือได้แบกโลก เมิดโลกเอามาแบกใส่หัวขมอง ลูกกูหัวกูเมียกูเงิน